กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมใน The Mod Channel นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อ Minecraft พี อี นะฮะ เป็น part ที่หนึ่งนะฮะ โอเค ก็ก่อนอื่นตั้งชื่อก่อน ตั้งว่าอะไรดี เอ่อ World of Mods ตั้งชื่อมั่วๆไปเลยฮะ ใช้เป็น Survival ฮะ โหมดเอา normal ไปนั่นแหละ ซีเหรอเขามีเดี๋ยวนี้เขามีให้ เลือกไอ้นี่ใช่ปะ อืมพวกนี้ ขอดูก่อน ขอเลือกเป็น ตัวนี้เลย อืมเนี่ยเราขอตัวนี้กัน โอเคฮะ Resource Pack ใส่ไหม ผมไม่อยู่หนึ่ง Resource Pack นะ เอ้ยมีสอง คือ Festival เนี่ย ก็ เดี๋ยวขอลองใส่วันนี้ขอลองใส่ Festival ก่อนนะ โอเค ถ้าเกิดชอบตัวเนี้ยก็ บอกได้ใต้คลิปแต่เกิดไม่ชอบเดี๋ยวจะเอาออกให้ โอเคครับไปเริ่มกันเลย รอสักแป๊บหนึ่ง นี่เป็นแอปอัดใหม่นะ เอ้ยโซโซ มือเข้าไปโดน เป็นแอปอัดใหม่ของผมนะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าเป็นแอปอะไรเนาะ ตอนนี้ก็ ขออัดวิดีโอไปก่อน โอเคครับ อืม เออ ก็ลื่นอยู่นะ ผมว่าก็ลื่นนะ เออใช้ได้ อืมนั่นหัวนึกว่ากล่องอะไรแหละ โอเคตัดไม้ ผมว่าเสียงมันดังเกินอะ เสียงลงกัน ไม่ค่อยดังใช่ไหมครับเสียงอะ โอเคเสียงไม่น่าดังแล้ว ถ้าผมพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะ โอเค แต่จะเอาไม้ไว้จ่อปากแล้วกัน โอเค ช่วงแรกๆก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยเนาะ เป็นเรื่องปกติครับผม โอเค เอา sugar cane กันฮะ จะได้เก็บเอาไปทำพวกใช้หนังสือทำโต๊ะ enchant แล้วผมขอปรับอะไรก่อน ต้องขออภัยด้วยเนาะ Touch Speed Control มันจะมีรูปบวกขึ้นข้างหน้าเออนั่นแหละ โอเคฮะ ไป ขอข้าวหน่อยนะเจ้าวัว โอเค จะตายไปแล้ววันนี้ ไปตัดไม้ก่อนจะมืด เก็บไม้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ช่วงแรกโคตรน่าเบื่อนะ ผมก็ว่าแหละ ช่วงแรกของการเล่นนะครับนี่ น่าเบื่อเนาะ ก็คือโทรศัพท์เครื่องเนี้ยมันจะแหลกนิดนึงนะ ก็มีการแหลกนิดหน่อยนะสำหรับผมนะ เดี๋ยวเราเจอหินละ ไปเอาหินกัน แล้ว เพิ่มปุ๊บ เคขุด อยู่ในเอยหิน โอเคฮะ นี่คือหินนะฮะ หินใน texture pack นี้ texture pack นี้ผมซื้อเอาเนาะ ราคานี้ก็จำไม่ได้ มันแถม skin มาให้ด้วย โอเค กดไปก่อน ก็ผมยัง ผมทำไอหน้าปกได้แล้วนะ แต่มัน ไม่รู้ทำไม YouTube มันใส่ไม่ได้อะฮะ ผมเข้าในเบราว์เซอร์นะ YouTube อะ ผมเข้าใน YouTube ในเบราว์เซอร์อะ โอเค ก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ บ้านนี้น่าจะ สร้างไม่สวยเลยละ โอเค ก่อนพร้อม โอเคฮะ ตัดไม้ต่อดีกว่าได้ขวานแล้ว เอาง่ายๆผมเล่นไม่เก่งเลยเกมเนี้ย ถ้าใครจะแค่พอว่าหน่อยพอเล่นได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเทพนะ Station Station เออ ก็อยากบอกนะครับผม ผมยังไม่ได้แถลงการไปเลยว่ารหัสใคร station นะฮะ ของผมเดินเกมไปแล้วครับผม มันเป็นรหัสเดียวกันนะของผมอะ เซิร์ฟกันนี่กับเซิร์ฟเรนเจอร์นี่ของผมเป็นรหัสเดียวกันเลย เพราะตอนนั้นผมเข้าไปรอบนึงกำลังจะเข้าไปเล่นกับเพื่อนใช่ปะ เพื่อนมันทักมาว่า จะเล่นด้วยกัน แล้วตอนนั้นใช่ปะพอเข้าไปปุ๊บ มันบอกรหัสผิดครับผม ผมก็ลองแสดงรหัสดู มันก็ถูกนะฮะ รหัสที่ผมเขียน ก็ฝากถึงคนที่เกลียดผมด้วยนะฮะ รหัสผมนะฮะ มสิบเอ็ดสิบสองรหัสตัวเก่า ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เนาะ ก็ คนที่เกลียดพวกนี้นะ พวกเนี้ย มันเป็นเหมือนขยะสังคมนะครับ
ก่อนซื้อนมควรดู
ไหนอะไรวะ
ดูอะไร ดู ว่าเป็นนมโคแท้ๆและสัญลักษณ์ไม่ผสมนมผง
คืนแรกเรายังไม่สร้างบ้านนะ
นมไทยเดนมาร์กไม่ผสมนมผง
คืนแรกยังไม่สร้างบ้าน ใครมาวะ ดูนะโอเค ไม่มีใครมาถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ โอเคครับขุดไม้กัน อืม ก็ถ้าเกิดว่างๆอาจจะมานั่งพัก ภาคการ์ตูนนะครับเนาะ
พ่อ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ฝากดูแลลูกของเราด้วยนะ อะไร
มันคืออะไรวะ
ทำให้พ่อยอมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อฉัน
แดนเดเลออนอ๋อ ไอ้ดอกสีเหลืองๆวะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะไปคราฟสีได้อะ เออนั่นแหละสีเหลือง
มีคนคนเดียวกัน
อันนี้ดอกสีอะไรไม่รู้ช่างมัน
ที่ไม่เคยหยุดรักฉันแม้แต่วินาทีเดียว
เดี๋ยวเราค่อยใช้นะฮะ ก็เผื่อมีชุดหนังจะได้เอาไปทำ เออพูดถึงชุดหนังหาอาหารก่อน นี่ดอกอะไรกันเนี่ย เอ้ยไม่โดนปากวะ ฮัลโหลโลเมื่อกี้อาจจะเสียงว่าหน่อยนะ เมื่อกี้โทษทีไม่หลุดปาก แต่อาจจะเจอละเหล็กไม่ใช่เหล็ก ถ่าน มันคือถ่านหรือเหล็กเลยน่าจะถ่านนะ เออถ่าน ใจดำมาก ให้มาก้อนเดียว
ครั้งแรกจาก Snail White ครีมอาบน้ำเนื้อโลชั่น มีคาเวียร์ไลม์ให้ผิวดูกระจ่างใส
อืมนี่บ้านมึงเรียกเมืองอะเนี่ย
ใหม่ Snail White
ก็ต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะ
ทั้งอาบและช่วยบำรุง
โอเคฮะไป โอเค โอ้ โอ้ shit โอเคนั่นน่ะตรงนั้นน่ะผมว่าจะไปอยู่แถวๆตรงนั้นดีกว่า ตืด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 เราต้องระวังนะ อาหารเรายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เออจะ นี่มัน ม้านี่หว่า ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะ โอเค ไปขุดขึ้นบน ทำเป็นทางขึ้น เวลาขึ้นจะได้ขึ้นง่ายๆหน่อย ในอนาคตจะได้ทำขึ้นเป็นแบบโอ้โห ทางขึ้นใหญ่ๆเลย
และแก๊งเพื่อนๆสุดเพี้ยน
ไป
นักเรียนชั้นป สามทับสี่
ก็เดี๋ยวตรงนี้
ดูยังไง
เคลียร์ก่อนนะเราจะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ เราจะสร้างบ้านในถ้ำนะ ก็แรกจะสร้างบ้านในถ้ำก่อน หรือไม่ก็อาจจะสร้างแบบนี้ทุกคน
พบกับเรื่องวุ่นๆได้
ไม่อยากเลยเหรอ
หนูนี่แหละมา
อืมเราเป็นมนุษย์ถ้ำเงี้ย
ทางช่อง เวิร์คพอยท์ กดหมายเลข
โอเค ก็ถ้าเกิดใครต้องการเฟซผมนี่คือตอนนี้ผมมาเลื่อนแล้วนะ โดนเกมเหมือนกันฮะ
ผู้คนที่รอคอยความหวังและอยากเปลี่ยนแปลง
ไม่ได้ไม่ได้โดนเกมฮะโดนสแปมฮะ
ประตูแห่งปาฏิหาริย์จึงรอเปิดอย่างต่อเนื่องเพื่อพาเขาและ
โอเค ไปขุดรอบๆตรงนี้กัน
ใน Let Me in Thailand
ก็ผมก็ผมคิดไปแล้วว่าตรงนี้จะทำอะไร
ดับเบิลยู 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 ดอท เลทมีอินไทยแลนด์ ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้เป็น
มันจะเป็นตรงนี้จะเป็นหน้าต่างใช่ไหม เดี๋ยวค่อย เอามาดีกว่า อย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอเค มันโล่ง อืมเอาไงดีตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ขุดออกแม่งเลย เออเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวทำฟาร์มไปก่อน ขุดก่อนขุด ถ่านเราก็ไม่ค่อยมี โอเคขุดไปก่อน ทำเป็นฟาร์มข้าวตรงนี้นะ โอเค มันเริ่มมืดแล้ว ก็จะ โอ้โห หนึ่งสอง ผมกลัวเร็วเร็วเร็วไปแล้ว มืดแล้วมืดแล้ว ไปพักก่อน ปิดหนึ่ง โอเคเดี๋ยวค่อยทำประตู เนี่ยเอาของวางก่อน เตาเผาเตาเผา furnace furnace เนื้อ furnace โอ้โห เตาเผาแม่งเหมือนนี่มากเลย ตัวคาคล้ายๆกันเลย ตอนที่เราไม่มีถ่านเราต้องใช้นี่ฮะ ไม้เลยฮะ เป็นทางเลือกที่ดีนี่ โอเควันนี้ตอนนี้ก็ เพิ่มความความลึกเข้าไปนะ โอเค ก็เดี๋ยว อัดคลิป สักสิบห้านาทีแล้วกันคลิปหนึ่ง มันจะได้ไม่ต้องใช้ render นานนะ ถ้า render นานมันจะ คลิปจะลงช้าหน่อย มันทะลุวะ มาดูกันฮะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ถ้างั้นตรงนี้เราจะเป็น จุดตรงนี้ เปิดตรงนี้เปิดไหม ไม่เปิด โอเค สิบห้านาที แล้วเราก็จะ จบคลิปแล้วนะ โอเคฮะ หนึ่งอันมา เราจะ โอเคฮะ ทอดที่ไหน โอเคฮะ เราวางมันตรงนั้นกัน ไปเรื่อยๆ จะเจอทาง คนแรกเราเจอฐานอยู่ แต่เจอแค่ก้อนเดียวนะฮะ เราเลยก็ต้องมา เผาถ่านเอาเอง ถ้าเสียงผมมันไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ลิ้นมันพันกัน โอเค อืม เดี๋ยวเราจะเพิ่ม ตามหัวข้างบนนะ เปิดลงล่าง เอาลงล่างก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะทำทางนี้เป็นทางลงนะ เป็นทางลงไปอีกชั้นหนึ่ง โอเค แต่ผมจะใช้เป็นบันได บันไดลิงอะ แล้วนะตรงนี้จะเป็นบันได อืม เจอละ ที่ ของที่ประจำเมือง มาฮะ โอเค โอเคฮะ ตอนนี้ก็ถ่านก็เริ่มเยอะนะ ถ้าถามว่าผมอายุเท่าไหร่หรอ ปีนี้สิบสามนะผม ก็ สิบสามเนาะ เสียงก็รู้ เสียงก็มันก็เริ่มดีแล้วแหละ โอเคฮะ มา ก็จะขึ้นก่อน โอเค ได้ละ เอ้ย โอเคครับ ก็ ตอนนี้ก็ครบสิบห้านาทีแล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ